สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ที จี Minecraft ที วี นะฮะ ต่อ part สอง จากตรงนั้นนะ ที่จริงผมหายไปสามทีนะ ผิดพลาดนะ part สองเนี่ย ตกตรงนั้นมาตายนะ พอดีไปยืนตรงนั้น ตกลงมาตรงนี้ ตกใจก็เลยตาย นะ ถ้าตกตรงน้ำไม่เป็นไรแต่ตกตรงทรายตาย นะ สายขึ้นปุ๊บจะไปได้เยอะ แล้ว โอ้ยของกด ไปตกตกเอาเอา อ่ะได้แล้ว เย้ เลขห้านะใครสร้างไว้วะ อิช โอ้ ต่อต่อต่อ เซิร์ฟมันนี่ นะ เอ็ม เอ็ม มันเอ็ม ซี เอ็ม เอ็ม มันนี่ ใครว่างก็มาเล่นบ้างนะ บอกไอพีไปแล้ว คือ part หนึ่งเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไว้ใต้คลิปนะไม่แน่ใจอะไรเหมือนกัน แต่ part หนึ่งไม่แน่ใจไปเหมือนกัน นะไม่รู้พูดยัง จำไม่ได้ <laughs> กลับไปเมื่อกี้ก็จำไม่ได้นะที่ถึง อุ๊ย ยาก มันชอบหยุดอากาศ มันชอบหยุดกลางอากาศดูดิโอ้ย พอน้ำตก วิ่งแล้วหยุดอากาศยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยว เชื่อ เออ ซาวิญญา ซาวิญญานี่นะฮะ มันจะกระโดดสูงนะถ้าเราอยู่บนซาวิญญา แล้วเรากระโดดมันจะกระโดดสูง ใช่ไหม มันก็ ตรงที่เป็นทรายนี่ก็ไม่ค่อยยากนะเพราะกระโดดสูง แต่สีอย่างเดียว มันอยู่กลางอากาศ อยู่ยิ่งใกล้กลางอากาศ ปุ๊บอย่างเงี้ย อยู่ขึ้นกลางอากาศ เราจะรีบไปนะคลิปนี้คงยาว ผ่านไปสามนาที อุ๊ เอ้า ยากยากมากเลย เสียงเพี้ยนเลย ทำไมผมใช้ไมค์หูฟัง เสียงก็ถึงเพี้ยนเพี้ยนนะ อันนี้ต่อแน่ภาษา นะยาวมาก นานมาก ที่จริงผมเคยเล่นผ่านแล้วนะแต่ผมไม่ได้อัดคลิปนะ ตอนนั้นผมยังไม่ได้เริ่มอัดคลิปเลย นี่เพิ่งอัดครั้งที่สอง ก็คือ part สอง part สอง ข้อสองเด็ก บอกว่า part สองมันก็ข้อสอง ได้ไง ก็ไม่รู้นะ เออยิ่งเป็นหวัด อ่าผมบอกพูดพูดไป part หนึ่งแล้วแต่ผมจะพูดอีกนะ เพื่อโปรโมทรายการเขานะ รายการทีทีทีเกมเมอร์นะ บอกแล้วว่าเขาเป็นเพื่อนผมเอง เจ้าของรายการ โอ๊ย แต่เขาแย่ อันแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะ part หนึ่งเสียงผมอาจจะเบาไป นะ เพราะตอนนั้นพูดไม่ได้ไม่ไม่ได้พูดเสียงดัง เอ้ย ยี นะ แล้วก็ ที เอ็น ที Gamer นะ เจ้าของรายการเขาชื่อบอกนะ ก็คงไปดูก็คงจะรู้ แต่ เขาเสียอย่างหนึ่ง นะ ก็คืออาจผิดพลาดนะเอาอันที่อัดผิดพลาดมาลงเน็ตจะบ้าตายนะ ผมก็ไปดูละ ผมก็จะไปดูแล้วละ ผมไปลงมาแล้ว แต่ผิดพลาดนะคลิปสั้นนิดเดียวนะ บางคนก็ไปคอมเมนต์ว่าคลิปโคตรสั้นนะ นะ เฮ้ย งานนี้จะมันจะทันไหมเนี่ย ยาวคลิปนี้ยาวยาวมากเลย ยาว จะต้องกว่าสิบนาทีนะ ถึงสิบนาทีเป๊ะนะอุ๊ยอาจจะเก้านาที อาจจะเป็นได้แต่นี่หกนาทีแล้วนะ เนี่ยชอบตกตรงเนี้ยเออโอ้เกือบ เย้พอแล้ว โอ้พูดเสียงดัง ไม่เป็นอะไร อิส อันนี้ก็ยากนะฮะสงสัยต้องมีต่อภาษา ผมจะเล่นให้ดูนิดนึง ถ้าไม่ผ่านก็ไปต่อภาคสาม เฮ้ยเมื่อกี้มันวัด เอาสักแปดนาทีกันแล้วกัน จะแปดละ น้อยๆก็ง่ายกว่าอันนั้นเยอะ อ้าว โอเคต่อภาคสองนะ